พร้อมเมื่อไหร่ก็พูดได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวสามมิติในวันนี้
เอา เอาเอาไปเลยยาวเลยเอาผมเอา ผมเนี่ยกิติ
ผมกิติสิงหาปัตย์
จะสิงหาจิระตาบุญเรือง
เดี๋ยวไปตัดตัวเองนะ
เออ
ครับก็ สวัสดีครับผมอาจารย์จิรัตน์การบุญเรือง เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการนะครับก็ขอ อวยพรนักศึกษาทุกคนที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตป้ายแดง นะครับจบใหม่ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ในชีวิตของการทำงานครับ ก็คือว่าเราคงจะต้องนะครับเรียนรู้ตลอดชีวิตเพราะว่า สิ่งที่ โลกกำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว ก็หวังใจว่านักศึกษาจะสามารถนำความรู้ที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่นะครับนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิต เพื่อความเจริญก้าวหน้าของตัวเองด้วยแต่ก็ต้องอย่าลืมว่า นะครับเราทุกคนนะจะต้องบูรณาการนะครับในทุกๆศาสตร์เพราะว่าโลกของเรามันค่อนข้างจะ ยืดหยุ่นและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ก็ยังนะครับสอดคล้องกับ การเปลี่ยนแปลงของโลกในโลกาภิวัตน์ด้วยเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามเนี่ยเดี๋ยวก็จะกระทบกันทุกภาคส่วนอย่างรวดเร็วดังนั้นเนี่ยการปรับตัวอย่างรวดเร็วเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญเป็นอย่างมาก สิ่งที่ทิ้งไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของภาษาด้วยเช่นกันเพราะว่า ในโลกของ นานาชาตินะครับภาษาและการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตถ้าเราสามารถจะสื่อสารกับใครๆได้ ก็จะทำให้นะครับการขยายขอบเขตในการเรียนรู้ก็ตามปฏิสัมพันธ์ในการทำงานต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับก็สามารถจะไปได้ชนิด worldwide ด้วยนะครับไปกว้างไกลมากและ ลืมไม่ได้เช่นกันในเรื่องของเทคโนโลยี นะครับทุกอย่างนักศึกษาคงเห็นอยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพต่างๆบริษัทห้างร้านนะครับก็พยายามที่จะ ดำเนินการนะครับให้มัน โดดเด่น differentiate or die นะครับถ้าเราสร้างความแตกต่างไม่ได้นะเราก็อยู่ไม่ได้ในสังคมเช่นกัน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเตือนนักศึกษาทุกท่านนะครับให้ใช้ชีวิตอย่างรอบคอบภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะพบกับการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกนะครับเช่นโควิดที่ผ่านมาก็ทำให้โลกออนไลน์เจริญเติบโตอย่างมากมาย อนาคตเราอาจจะเป็นโลกไซเบอร์นะครับ วี อาร์ คุยกันโดยที่เรา เห็นกันในกล้อง วี อาร์ อาจารย์ก็อยู่ที่มหาลัยนักศึกษาก็หรือนักเรียนผู้ประกอบการก็อยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ แล้วเรียนรู้ผ่านโลกเสมือนจริงซึ่งก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากวิธีการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งซึ่ง อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวจากการอ่านหนังสือเรื่องเพชรพระอุมา เขาพูดอย่างนี้ครับ น่าสนใจนะครับ อันที่จริงคนเขาอยากให้เราได้ดี แต่ทำเด่นขึ้นทุกซีเขาหมั่นไส้ จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย เพราะไม่มีใคร อยากเห็น เราเด่นเกิน สวัสดีครับ
มันนายเว้ย
사랑 때문에 나는 살 수 있어. 사랑 때문에 나는 살 수 있어.